หลานอ้อนเราเยอะอ้อนเก่งไหมคะ
เขาก็มีบ้างอะอาจ๋านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นใช่
ภาษา เออ
คือเด็กผู้หญิงเราเป็นคนที่ที่แบบชอบเด็กผู้หญิงอยู่แล้วอะแล้วเนี่ยตาจ๋านู่นนี่นั่นบางทีเขาก็เหวี่ยง บางทีเขาก็เหวี่ยงบางทีก็บอก
เออ
หนูเป็นดารานะ
เออ
อ่า
เอ อ
เริ่มเลยเหรอเริ่มเลยเหรอ
ตอนนี้จะไม่เรียนแล้วพาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย
เออ
จะไม่เรียน
เพราะว่าติดใจ
ติดใจอยากขึ้นเวทีคนมาถ่ายรูป
อ่
อ่
เขาคน
า
า
มาถ่ายแล้วเขาเต้นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะเราไม่อยาก
เออ
อยากให้แยกแยะ
แต่
คือตอนเนี้ย เหมือนเขาสนใจแล้วว่าเขาอยากจะมาเล่นคอนเสิร์ตอยากมาขึ้นเวที
อ่า อ่า
จะไม่เรียนเอาไง เออมีมีการโทรมาด้วยพูดว่า
เออเออเออ
อ้าวให้ปีหน้าไปวันไหนอีกเนี่ย
อ๋อมาเช็คคิวเช็ค
มีเซ็กคิว
มีมี
คิวตาม
ให้ปีหน้าไปวันไหนเนี่ย
เออ
ใช่เขาชอบ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปเนี่ย
อ่า
เออเมื่อวานโทรไปบอกว่าเดี๋ยวไปอัดรายการนะวันวันที่แปดซุปเปอร์หมัก
อ่า อ่า
ได้ค่ะ คือไม่มีหรอกไม่เอาไม่ไปได้ค่ะ
รับค่ารับค่าตัวยังไงคะเนี่ย
เออรับค่าตัวยังไงคะเนี่ย
ฟรี
ผมให้เขาเลย
อ่า
เออ
ให้เขาเลย
อ่
ใช่
ให้มากกว่าค่าตัวได้ไหมคะพี่บอล
า
ใช่ไปขึ้นคอนเสิร์ตเราก็ให้
อ่า
ใช่จะมาให้แบบว่าเหมือนที่เราเคยให้ให้หลานพันหนึ่งไม่ใช่
อ่า
เออ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตหลายพันอยู่นะ
เออ
ใช่เดี๋ยวอย่ามาบ่อยเลยลูก อย่ามาบ่อยเลยลูก
ตาเจ็บ ตาเจ็บ
ตาเจ็บ